มากับบรรยากาศยามแลงอีกคือเก่านะครับผม แล้วว่ามื้อนี้บ่ทันมืดผู้เทื่อแล้วค่ำครับผม ครับกราบสวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวไมค์อินดี้อีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมมื้อนี้ได้เป็นตำหมึกกะตอยครับผม ตำหมึกซั่วตำซั่วหมึกตำซั่วหมึกกะตอย ครับบุ้ย <laughs> ซ้ำสิตั้งกล้องแล้วข้าวปุ้นดูดกินน้ำเบิดครับ โอ้ยพูดนะครับ ไปน้ำใหญ่ใหญ่ โอ้เป็นการเสียเวลาครับผม มาครับแซ่บๆน้ำกันครับผม พูดนะ โอ้ย ชิมมาชิมมาชิมมาชิม อืมนั่งอยู่กลางเดินครับผมมื้อนี้มื้อนี้ยังกลางเว้นมื้อนี้มานั่งยังกลางเว้นนะครับ วันนี้มานั่งยังกลางคืนนี่ครับผม อุ้ย หนักบวง <laughs> ขออนุญาตใส่มือนะครับผม จอนจอมเอาอยู่ ครับ อืม แซ่บครับ ใส่ผักครับผม หมอนผักใส่หมอนผักใส่ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ นี่ ข้าวปุ้นพาด ปุ่นพาดดีๆนะครับ พอดีเป็นไหน มาครับ อืม เพื่อข่าวตาบ้าง ครับ หมึกกะตอยอวบๆตัวน้อยๆอวบๆ กระตอยไข่ อืมคือลุยท่านเนาะบัดนี้ข่อยขออนุญาตนะครับเด้อ อืม ครับ อืมได้ผงงูเหี่ยวมานำครับผม ใช่เลยเหรอถือเอาเนาะครับเนาะ อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวกินได้มั้ยเนาะ โอ้ ห่อนเอาแล้วครับ ขนาดแดดบดเลยนะนี่ครับ ครับตาฮักตาฮัก มันก็ต่อยมึกหน่อย ลุยครับ กรอบดีดีครับ มากับบรรยากาศยามแลงอีกคือเก่านะครับผม แล้วว่ามื้อนี้บ่ทันมืด ผู้เทื่อแล้วค่ำครับผม <laughs> ผู้เทื่อฟ้ามืดจั่งได้มาถ่าย สำหรับคลิปในวันนี้บ่าวไมค์ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมก็ได้เป็น ตำซั่วหมึกกะตอยแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกิริยาวาจาใดกินหมูม่ำแนวใดเว้าบ่ม่วนแนวใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ลุยเบิดจิบมือครับวันนี้ <laughs> ขอโทษหลายๆครับผม มุมมามแน่เด้อครับเด้อมื้อนี้ แซ่บหลายขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมอยู่ดีมีแรงสุขสบายดีทุกคนครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณหลายๆครับ